มึงต้องเล่นเพลง
เป็นกูไหมกูจะบอกว่าหยุดเพลงตรงนี้เลยก็เออขอ
ไปอีกเดียวนั้นดิ
อีกสอง
โอ้เสียนมันเร็วจด
จบแล้ว ดับ ดับก่อนบ่เคย
บัว
จบแล้วจบแล้ว
แม่นบ่
มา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 เลยมาเลยมาเลย
ไปดิบู
ไปดิแม่นบ่เพลงจบแล้วนี่
ร้องดิ มันมันโชว์สวมเนี่ย
ขอเชิญเพื่อนๆหกทับสามออกมาข้างหน้าด้วยค่ะ และขอเชิญคุณครูณัฐนัยดวงใจด้วยค่ะ
เต้าดิ
ไม่ไม่จริงนะเนาะ
เอ้าคงให้นี่ว่าโอ้โหเกาะจะดี เอาจะนั่งกันแน่บ่
เอาเอง
เอ้ยกละเลย โตกละโตของของขวัญอะไรวะ ของขวัญของคนนี้ต้อง โตของขวัญเลย
เพลงนี้ขอมอบให้คุณครูณัฐนัยดวงใจโดยเฉพาะเลยนะคะ
ไม่มาให้เราบ่เว้ย ตัวสวยใจดำวะ
อ๋อเด้งกันนอเต้นกันนอ
บ้านเราตั้งอยู่บนแผ่นดินนี้
ชีวิตเรา
เอ้ย ที่นาที่ทำกินอยู่บนนี้
รักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ขอให้คุณครูณัฐดนัยแสดงความรู้สึกในใจต่อนักเรียนหกทับสามที่มีค่ะ
อย่าเพิ่งไปนะครับ ขอขอกราบก่อนเนาะโดยปกติคุณครูบอกจริงว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเป่าเค้กวันเกิดเลย อันนี้จริงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตสามสิบเอ็ดปีเพิ่งเป่าเค้กวันเกิดครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะจะได้เป่านะครับตอนอายุสามสิบปีณตอนนี้นะครับภรรยาก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้มันเกิดสามีตัวเองนะครับผม เพราะว่าที่บ้านครูเนี่ยที่ครอบครัวครูที่ที่แต่งงานกันเนี่ย จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับวันเกิด ลูกก็เหมือนกัน ก็ก็จะไม่ให้ความสำคัญกับวันเกิดก็ทำเป็นเหมือนปกติทุกๆวัน ตอนนี้แฟนครูก็ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ขอบใจนักเรียนหกทับสามก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลประการใดที่เขาเลือกเลือกเพลงนี้ขึ้นมามาร้องเนาะ <laughs> เอาเพลงเพลงนี้มีความหมายสำหรับคุณครูนั่นอะไรเป็นอย่างมาก นะครับก็ก็เคยอาจจะเล่าให้นักเรียนฟังเป็นบางคนนะครับแล้วก็เขาก็เลือกเลือกเพลงนี้ขึ้นมาร้องก็เป็นเพลงเล่นของสูงตอนนั้นบิ๊กแอดเป็นคนร้อง นะครับก่อนที่จะใครเอามาร้องไม่รู้นะบิ๊กแอดเป็นคนร้องคนแรก เพลงนี้ทำให้ได้ภรรยานะครับ ถ้าไม่มีเพลงบิ๊กแอดเพลงนี้ครับไม่มี ไม่ได้แต่งกับเภสัชกรคนนั้นแน่นอนนะครับ ก็ ฟังเพลงนี้นะครับตอนแรกก็ไม่กล้าไปจีบเขาหรอกพอฟังเพลงนี้เอาถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะปีนไปหาของสูงเราก็จะอยู่กับดินตลอดไป เราก็เลยกล้าที่จะลองเพราะเพลงนี้นะครับเลยได้แต่งงานมีครอบครัวที่สมบูรณ์ในวันนี้ นะครับ ก็ บรรยากาศเหมือนตอนแต่งงานใหม่ๆเลย อันนะครับก็อันนี้ก็จะมอบเป็น เป็นเงินนะครับให้กับนักเรียนหกทับสาม ไว้สำหรับในการ จัดงานหรือจัดกิจกรรมตอนสำเร็จการศึกษา เป็นจำนวนเงิน ไม่สร้างมาตรฐานนะครับคุณครูอันนี้ให้ให้จากใจจริงๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับให้ให้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ไว้หกทับสาม นะครับ นะครับก็ อารักนักเรียนหกทับสามทุกคนนะครับ แล้วก็รักนักเรียนมหกทุกๆคนนะครับ เหมือนลูกคนหนึ่งจริงๆนะครับ อาจจะ แสดงอาการล่วงเกินเราด้วย กิริยาที่ไม่สุภาพก็ขออภัยนะครับล้วนมาจากความรักที่จริงใจนะครับ บางครั้งความรักที่จริงใจมันไม่ได้สวยงามเสมอไป แต่มันแฝงด้วยความจริงใจที่อยู่ภายใน นะครับ และสักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ